ภาพของผู้ก่อการร้ายอัลกออิดะห์ทำการจี้เครื่องบินสีลำเหนือน่านฟ้าอเมริกา แล้วขับไปชนอาคารเพนตากอนและตึกแฝด World Trade Center ในเช้าวันที่ 11 กันยายน ปี 2001 ก่อนที่ตึกแฝดจะถล่มลงมาต่อหน้าผู้คนทั่วโลก ที่ชมการถ่ายทอดสดผ่านทางจอโทรทัศน์ในวันนั้น ยังคงเป็นเหตุการณ์ช็อกโลกที่ยากจะลืมเลือนครับ แม้ว่าจะผ่านมาถึง 20 ปีแล้วก็ตาม เพราะนี่เป็นการก่อการร้ายครั้งใหญ่ ที่ฆ่าชีวิตผู้คนไป 2,996 คน บาดเจ็บกว่า 25,000 คน และยังส่งผลกระทบอย่างรุนแรงในทุกๆด้าน ทั้งสังคม การเมือง และภาคธุรกิจ ไม่เว้นแม้กระทั่งอุตสาหกรรมภาพยนตร์ ก็ได้รับผลกระทบอย่างมากจากเหตุการณ์ครั้งนี้ครับ ย้อนกลับไปในช่วงเวลานั้น มีการรายงานว่าภาพยนตร์กว่า 45 เรื่องในฮอลลีวูดถูกระงับโปรเจกต์ เลื่อนฉาย หรือนำกลับไปตัดต่อใหม่ เนื่องจากมีเนื้อหาที่อาจสร้างความไม่สบายใจให้กับผู้ชม ภาพยนตร์เรื่อง The Sum of All Fears และ Collateral Damage คือหนังฟอร์มยักษ์ที่ต้องเลื่อนฉายจากกำหนดการเดิม คือฤดูใบไม้ร่วงปี 2001 ไปฉายในปี 2002 ทันทีหลังเกิดเหตุวินาศกรรม เนื่องจากเป็นภาพยนตร์ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการก่อการร้ายในสหรัฐอเมริกา ในส่วนของภาพยนตร์เรื่อง Collateral Damage นั้น ผู้สร้างยังต้องนำหนังไปตัดต่อใหม่ เพื่อนำเนื้อหาที่มีความสุ่มเสี่ยงออกไป หนึ่งในนั้นคือฉากที่ผู้ก่อการร้ายชาวโคลัมเบียทำการจี้เครื่องบิน ในขณะที่ภาคต่อของหนังสุดฮิตแห่งปี 1994 อย่าง True Lies ของผู้กำกับเจมส์ คาเมรอน ที่เคยวางแผนว่าจะเริ่มเตรียมงานสร้างเบื้องต้นในปี 2002 ก็ต้องถูกระงับโปรเจกต์หนังทันที เนื่องจากเจมส์ คาเมรอนคิดว่าเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยจะเหมาะสมนัก ที่จะสร้างหนังแอคชั่นคอมเมดี้ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการก่อการร้าย หลังเกิดเหตุวินาศกรรม 11 กันยา เช่นเดียวกับภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์เรื่อง Megalopolis ของผู้กำกับฟรานซิส ฟอร์ด คอปโปลาซึ่งอยู่ในขั้นตอนการเจรจาให้โรเบิร์ต เดนิโร และนิโคลัส เคจมารับบทนำ ก็ถูกฟรานซิส ฟอร์ด คอปโปลาระงับโปรเจกต์หนังเรื่องนี้ทันที หลังนิวยอร์กถูกวินาศกรรม เนื่องจากภาพยนตร์เรื่องนี้เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการกอบกู้มหานครนิวยอร์กหลังประสบกับหายนะครั้งใหญ่ ไม่ได้มีเพียงหนังที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการก่อการร้ายเท่านั้นครับที่ต้องถูกนำกลับไปตัดต่อใหม่ แต่หนังที่ไม่ได้มีเนื้อหารุนแรง อย่างเช่น Serendipity Mr. Deeds และ Stuart Little ภาค 2 ซึ่งใช้มหานครนิวยอร์กเป็นฉากหลัง ผู้สร้างก็ต้องใช้คอมพิวเตอร์กราฟิก ลบตึกแฝด World Trade Center ที่ปรากฏในภาพยนตร์ออกไปครับ ส่วนภาพยนตร์เรื่อง Armageddon แม้จะเข้าฉายก่อนเหตุการณ์ 11 กันยาถึง 3 ปี แต่ดิสนีย์ก็ต้องตัดช็อตที่ตึก World Trade Center โดนอุกกาบาตถล่มออกไป ตอนเอาหนังไปฉายทางโทรทัศน์ในปี 2002 เนื่องจากตึก World Trade Center ในฉากนี้ ดูเหมือนกับตึก World Trade Center ของจริง หลังถูกผู้ก่อการร้ายโจมตีจนน่าขนลุกครับ ในขณะที่ภาพยนตร์เรื่อง Men in Black ภาค 2 ผู้สร้างก็ต้องแก้ไขฉากจบของหนังใหม่ เนื่องจากตอนจบแบบดั้งเดิม ถูกกำหนดให้เป็นฉากการปล่อยยานอวกาศ จากดาดฟ้าของตึก World Trade Center แต่หลังเกิดเหตุวินาศกรรมขึ้น ผู้กำกับแบร์รี่ ซอนเนเซลก็ได้ปรับบทภาพยนตร์ โดยเปลี่ยนให้เป็นการปล่อยยานอวกาศจากตึกระฟ้าทั่วๆไป แล้วใช้เทพีเสรีภาพมาเป็นไฮไลท์ในฉากจบแทน ภาพยนตร์เรื่อง Lilo and Stitch ก็ต้องแก้ไขฉากจบเช่นกันครับ เพราะเดิมทีฉากไคลแม็กซ์ของภาพยนตร์เรื่องนี้กำหนดให้สติชยึดเครื่องบิน Boeing 747 จากนักบิน แล้วขับเครื่องบินโฉบเฉี่ยวผ่านตึกระฟ้า ไปช่วยลิโลที่ถูกเอเลี่ยนจับตัวไป ซึ่งฉากนี้มีความสุ่มเสี่ยงที่จะทำให้ผู้ชมรู้สึกไม่สบายใจ ดิสนีย์จึงตัดสินใจแก้ไขฉากนี้ใหม่ โดยเปลี่ยนให้สตริทขับยานอวกาศของพวกเอเลี่ยนแทนการขับเครื่องบิน แล้วเปลี่ยนฉากหลังจากตึกระฟ้าให้กลายเป็นภูเขาในฮาวาย ในขณะที่ภาพยนตร์เรื่อง Spider-Man ที่วางกำหนดฉายเอาไว้ในปี 2002 แม้ตัวภาพยนตร์จะไม่ได้มีฉากที่เห็นตึก World Trade Center อย่างชัดเจน แต่ถึงอย่างนั้นฝ่ายการตลาดของ Sony Pictures ก็ต้องเปลี่ยนแผนการทำสื่อประชาสัมพันธ์ของหนังเรื่องนี้ใหม่ทั้งหมดครับ เนื่องจากโปสเตอร์ของหนังเรื่องนี้มีภาพของตึก World Trade Center สะท้อนอยู่ในดวงตาของ Spider-Man ซึ่งทำให้ Sony ต้องเรียกคืนโปสเตอร์ฉบับเดิม แล้วออกแบบโปสเตอร์ของหนังเรื่องนี้ใหม่ ส่วนทีเซอร์ของหนังที่ปล่อยออกมาเรียกน้ำย่อยผู้ชมแล้ว ก็ต้องถูกระงับการฉายทันที เนื่องจากมีฉากที่ Spider-Man ยิงใยแมงมุมระหว่างตึก World Trade ทั้งสอง เพื่อจับโจรปล้นธนาคารที่กำลังขับเฮลิคอปเตอร์หลบหนีการจับกุม ดูเหมือนว่าเหตุวินาศกรรมในวันที่ 11 กันยายน ปี 2001 จะเป็นเหตุการณ์ที่กระทบกระเทือนจิตใจชาวอเมริกันเป็นอย่างมากครับ และไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ที่พวกเขาจะทำใจรับความสูญเสียที่เกิดขึ้น และนั่นก็ทำให้กว่าจะมีภาพยนตร์ที่เกี่ยวข้องกับเหตุวินาศกรรม 11 กันยาโดยตรงถูกสร้างออกมา ก็ต้องรอถึง 5 ปีครับ โดยภาพยนตร์จากสตูดิโอฮอลลีวูดเรื่องแรกที่เล่าถึงเหตุการณ์ในวันที่ 11 กันยา ก็คือภาพยนตร์เรื่อง United 93 ของ Universal Studio ที่เล่าเรื่องราวของผู้โดยสารบนเครื่องบินของสายการบิน United Airlines เที่ยวบินที่ 93 ที่ร่วมใจกันขัดขวางผู้ก่อการร้าย จนสามารถยับยั้งการโจมตีทำเนียบขาวได้สำเร็จ ซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่นักวิจารณ์ ชื่นชมว่าสร้างออกมาได้อย่างสมจริงจนน่าขนลุก ในปีเดียวกันยังมีภาพยนตร์เรื่อง World Trade Center ของผู้กำกับโอลิเวอร์ สโตนที่เล่าถึงวีรกรรมของเจ้าหน้าที่กู้ภัย 2 คนที่เข้าไปช่วยเหลือประชาชน ออกมาจากอาคารฝั่งใต้ของตึก World Trade Center ก่อนอาคารจะถล่มลงมาเพียงไม่กี่นาทีทำให้พวกเขาต้องติดอยู่ใต้ซากอาคารนานถึง 24 ชั่วโมง ซึ่งผู้กำกับโอลิเวอร์ สโตนมีความตั้งใจที่จะสร้างหนังเรื่องนี้อย่างซื่อตรงมากที่สุดครับ ถึงขั้นให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยตัวจริงทั้งสองคนมาร่วมเขียนบทหนังเรื่องนี้ด้วย อย่างไรก็ตาม แม้ภาพยนตร์เรื่อง United 93 และ World Trade Center จะมาพร้อมความตั้งใจที่ดีในการสร้าง แต่ถึงอย่างนั้นภาพยนตร์ทั้งสองเรื่องก็ยังถูกวิพากษ์วิจารณ์ทางลบจากผู้ชมบางส่วน ที่ยังทำใจไม่ได้กับโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้น ชาวนิวยอร์กจำนวนหนึ่งถึงขั้นออกมาบอยคอตภาพยนตร์เรื่อง United 93 และกดดันให้โรงภาพยนตร์ AMC ในนิวยอร์กยกเลิกการฉายหนังตัวอย่างของภาพยนตร์เรื่องนี้ ส่วนภาพยนตร์เรื่อง World Trade Center ก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์จากครอบครัวของผู้เสียชีวิตบางคน ที่รู้สึกเหมือนกำลังถูกหนังเรื่องนี้ใช้ประโยชน์ ภรรยาของหนึ่งในผู้เสียชีวิตยังบอกอีกว่า เธอไม่เห็นความจำเป็นที่จะต้องให้หนังมาบอกว่าสามีของเธอคือฮีโร่ กรณีพิพาทที่เกิดขึ้นกับภาพยนตร์เรื่อง United 93 และ World Trade Center น่าจะเป็นหนึ่งในเหตุผลสำคัญครับที่ทำให้หลังจากนั้นก็แทบไม่มีหนังทุนสูงจากสตูดิโอฮอลลีวูดที่พูดถึงเหตุวินาศกรรมในวันที่ 11 กันยาออกมาอีกเลย โดยส่วนมากก็จะเป็นหนังที่พูดถึงการทำสงครามปราบปรามผู้ก่อการร้ายตามนโยบายของประธานาธิบดีจอร์จ W. บุชอย่างเช่นหนังทั้งสองเรื่องของแคทเธอรีน บิโกโลคือ The Hurt Locker และ Zero Dark Thirty หรือไม่ก็เป็นภาพยนตร์ที่ถ่ายทอดมุมมองและความรู้สึกของชาวอเมริกันหลังเหตุวินาศกรรม อย่างเช่นภาพยนตร์เรื่อง Reign Over Me และ Extremely Loud and Incredibly Close ที่พูดถึงความพยายามที่จะก้าวข้ามความเจ็บปวดของผู้ที่สูญเสียครอบครัวและคนรักจากเหตุวินาศกรรมที่ World Trade Center ส่วนภาพยนตร์เรื่อง Crash และ The Mauritanian ก็สะท้อนภาพความหวาดระแวงและอคติทางเชื้อชาติที่เกิดขึ้นกับชาวอเมริกันหลังเกิดเหตุวินาศกรรม 11 กันยา ในขณะที่ภาพยนตร์อีกหลายเรื่องแม้จะไม่ได้มีเนื้อหาใดๆที่เกี่ยวข้องกับเหตุวินาศกรรมแต่ก็ถูกตั้งข้อสังเกตครับว่าเป็นหนังที่ถูกสร้างขึ้นมาด้วยมุมมองที่มีต่อโลกหลังเหตุการณ์ 11 กันยา อย่างเช่นภาพยนตร์เรื่อง War of the World ของ Steven Spielberg ซึ่งนำนิยายวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวบุกโลกในปี 1898 ของ H.G. Wells มาดัดแปลงเป็นภาพยนตร์เวอร์ชันร่วมสมัย ภาพยนตร์เรื่องนี้สามารถดึงดูดความสนใจผู้ชมได้ทันทีนับตั้งแต่ฉากการโจมตีครั้งแรกที่นิวเจอร์ซีย์เมื่อมนุษย์ต่างดาวที่ซ่อนตัวอยู่ใต้ผิวโลกมานานหลายปีได้ปรากฏตัวขึ้นมากลางถนนแล้วเปิดฉากโจมตีโดยไม่ปล่อยให้มนุษย์ได้ตั้งตัว ผู้กำกับสตีเวน สปิลเบิร์กยอมรับว่าฉากนี้เขาได้แรงบันดาลใจมาจากภาพของชาวนิวยอร์กที่กำลังวิ่งหนีตายในวินาทีที่ตึก World Trade Center กำลังถล่มลงมาโดยถ่ายทอดผ่านมุมมองของตัวละครเลเฟอเรียที่กำลังวิ่งหนีเอาตัวรอดจากการโจมตีของมนุษย์ต่างดาวในสภาพสะบักสะบอมเนื้อตัวเปรอะเปื้อนไปด้วยฝุ่นผงจากเศษซากอาคารที่ถูกทำลายล้างแวดล้อมไปด้วยผู้คนอีกจำนวนมากที่กำลังตกอยู่ในอาการขวัญผวาตื่นตระหนกและมึนงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เช่นเดียวกับผู้กำกับอีไล ลอธที่เคยให้สัมภาษณ์ว่าภาพยนตร์แนวทรมานบันเทิงเรื่องดังของเขาอย่าง Hostel ก็ถูกสร้างขึ้นมาผ่านแว่นตาของเหตุการณ์ 11 กันยาครับโดยเขาสร้างตัวละครแพ็กตันขึ้นมาเพื่อสะท้อนภาพของชาวอเมริกันในช่วงก่อนระหว่างและหลังเหตุการณ์ 11 กันยา โดยจะเห็นว่าในช่วงต้นเรื่องแพ็กตันยังคงเป็นตัวละครที่มองโลกด้วยความไร้เดียงสาแต่หลังผ่านเหตุการณ์ร้ายที่เขาถูกองค์กรลับ Elite Hunting Club จับตัวไปทรมานที่สโลวาเกียแพ็กตันก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคนและดูเหมือนว่าเขาจะไม่สามารถกลับไปเป็นผู้ชายคนเดิมได้อีกต่อไปแม้เหตุการณ์ร้ายทั้งหมดจะสิ้นสุดลงแล้วก็ตาม ในขณะที่ผู้กำกับจอร์จโรเมโรก็สร้างหนังซอมบี้เรื่อง Land of the Dead ขึ้นมาเพื่อสะท้อนภาพของชาวอเมริกันที่นิ่งดูดายต่อภัยการก่อการร้ายที่เกิดขึ้นทั่วโลกโดยไม่เคยตระหนักเลยว่าภัยเหล่านี้จะมาถึงตัวในสักวันแต่เหตุการณ์ 11 กันยาก็ได้พิสูจน์ให้เห็นว่าพวกเขาคิดผิดอย่างสิ้นเชิง ชาวอเมริกันจึงไม่ต่างอะไรกับกลุ่มอภิสิทธิชนในภาพยนตร์เรื่อง Land of the Dead ที่ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายภายในฟิดเลอร์กรีน มหานครกลางน้ำที่มีระบบรักษาความปลอดภัยแน่นหนา จนมั่นใจว่าสถานที่แห่งนี้จะช่วยปกป้องพวกเขาจากฝูงซอมบี้ได้ โดยหารู้ไม่ว่าพวกซอมบี้เองก็กำลังพัฒนาสติปัญญาของพวกมัน เพื่อหาหนทางบุกเข้ามาฆ่าทุกคนภายในมหานครแห่งนี้ ส่วนภาพยนตร์เรื่อง Dogville ซึ่งเล่าถึงความสัมพันธ์อันซับซ้อน ระหว่างหญิงสาวแปลกหน้าชื่อเกรซกับชาวบ้านในหมู่บ้านด็อกวิลที่มีทั้งการช่วยเหลือเกื้อกูล การเอารัดเอาเปรียบ และการทรยศหักหลัง ก็เป็นภาพยนตร์อีกเรื่องที่ถูกนำมาวิเคราะห์อย่างแพร่หลาย ว่าผู้กำกับลาส วอนเทียจงใจแดกดันนโยบายทางการเมือง และระบบทางสังคมแบบอเมริกา ที่ค่อยๆ สร้างความเกลียดชังระหว่างเชื้อชาติ จนในที่สุดมันก็ย้อนกลับมาทำลายประเทศของพวกเขา จอห์นแอนเดอร์สัน นักวิจารณ์จาก Newsday ยังเคยกล่าวถึง Dogville ว่า เป็นภาพยนตร์ที่มีระดับความน่ากลัว และความสยดสยอง พอๆกับเหตุการณ์ที่เครื่องบินสองลำพุ่งชนตึกแฝด World Trade Center เลยทีเดียว มาจนถึงวันนี้ เหตุวินาศกรรม 11 กันยาก็ได้ผ่านมาแล้ว 20 ปีเต็ม ประเด็นเกี่ยวกับภัยการก่อการร้ายในภาพยนตร์ฮอลลีวูดจึงอาจจะค่อยๆ เจือจางลง แล้วถูกแทนที่ด้วยประเด็นเรื่องสิ่งแวดล้อม ความเหลื่อมล้ำทางสังคม และความเท่าเทียมทางเพศและเชื้อชาติ ซึ่งกลายเป็นประเด็นที่สังคมในยุคปัจจุบันกำลังให้ความสำคัญ และนั่นก็ทำให้ภาพยนตร์หลาย ๆ เรื่องที่ผลิตในช่วงต้นทศวรรษ 2000 ถึงกลางทศวรรษ 2010 กลายเป็นผลผลิตแห่งยุคสมัย ที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ไปโดยอัตโนมัติ ในฐานะงานศิลปะที่มีส่วนร่วมในการบันทึกอารมณ์ ความรู้สึกนึกคิด และมุมมองอันหลากหลายของชาวอเมริกัน ที่มีต่อประเทศของพวกเขา หลังประสบกับความเจ็บปวด และการสูญเสียอันประเมินค่าไม่ได้ จากเหตุวินาศกรรมที่เลวร้ายที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์โลก